แม่นเนาะ
เออเหลือก็บ่ได้กินยังก็บ่ได้กินอะไรกันเลย
เตรียมใส่ถาดจัดเสิร์ฟบ่นี่ตัวนี้
เออแม่นแหละ ว้าว อันนี้จัดใส่ถาด
ว้าว ต้องได้มาเฮียนสูตรเด้อนี่เด้อ
เออโอเค
บ่ค่อยได้กินจักเทื่อได้แหนมข้าวทอด
เตาอบ
กับน้ำจิ้มแนวนี้
เอาก็บ่ได้เอาข้าว
หมักพริก
เชฟเพิ่นเฮ็ดลาบไก่ต่อ
อยู่ใส่
This is galanga. It's like a ginger, but it's not ginger. Same family though. It's more spicy and licorice. Galanga.
ผักข้าวห่อ
Galanga already minced. Mix that in there.
โอ้แซ่บแซ่บ
สิเอาหยังไหมเนาะมาสิเอาให้
อื้อหือบีบใส่เต้าเรียบร้อยเนาะ lime juice
บีบมะเขือนี่ fresh. That's fresh lime juice. Squeeze it myself.
ว้าว
I'm gonna use my hands, so we're gonna glove it up. This is fermented fish sauce.
แจ่วเพีย
And then I'm also gonna put ตำบักหุ่งปลาแดก in here as well.
Yeah, we already have.
Yes, thank you.
You like a Superman.
This is toasted rice that we're putting in and chili. Chili powder and toasted rice.
ฮู้อยู่
โอ๊ยโอ๊ย
เสร็จตัว
จับ
ใครจะไปฮู้ว่ามันหัวใหญ่เป็นบ่เค็มดอกบ่เค็มดอกจะใส่ปลาแดกหน่อยเดียว
Lose a lot of weight.
อันนี้หอมห่อ
หอมเป
หอมห่ออยู่นี่ ผักแก้ว
พอหอมป้อมเดี๋ยวมันนี่ยังหอมป้อมว่าใช่แล้วว่าหอมป้อมเจยัง
เอ้ยยัง
ยัง
ผักในสวนครัวเอาเองเนี่ยโอ้นอยกินลาบกินก่อยย่ามนี่หลายขนาดผักเนี่ย
ได้เลย
เห็ดลาบเห็ดก่อยแซ่บ
Lots of herbs.
คนเข้าไปเลย ต่วยข้าวเหนียวเด้เนาะบาดนี้เนาะอ้าวเซ็ตพร้อมเสิร์ฟบาดนี้ตู้ต่อไปอันนี้ขัวมีบ่
See, it's pho noodle, rice noodle. มันสิบูดเพิ่นใส่น้ำ noodle นี่ We don't want to mix it too much because you're gonna rip the noodle. We just want to คน like flip. I don't know how to say in Laos. How do you say this in Laos? ซาว
เศร้าเบา
ซาวเบาเบาเขย่าเขย่า
ๆเศร้าเบาๆไม่ต้องเขย่า
Shake it.
Shake it. แล้ว ใส่
Beautiful noodle.
ใส่ใหญ่ ๆ เหมือนเชฟเลย
Beautiful noodle.
Beautiful. จักผู้ใดเห็ดงามงาม
I made it. You guys like it? I make it.
อ่าฮะ
<laughs>
เสร็จพร้อมเสิร์ฟเลย เบิ่งลอดช่องนะสีเขียวปัดเลยค่ะพี่น้อง
หอมเลย
หอมบอก
วันนี้เห็ดหอมหอม
Yes.
Pandan flavor smells so good. ยังสิใส่อีกสองฟอง Coconut milk.
อืม
ชาวเกาะไม่ใช่ชาวเกาะ coconut milk ลูก ชาวเกาะ Coconut milk. น้ำตาล
น้ำตาลเชื่อม
เชื่อม ใส่ลงไปชอบหวานก็ใส่เยอะ ไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่เยอะฟองน้ำหวานลอดช่อง
น้ำหวาน
น้ำหวานลอดช่องลอดช่องนะครับ อันนี้อร่อยนะครับที่หนึ่งนะครับที่แถว Virginia DC area น้ำตาลขนาดนี้ มันจะหวานหรือเปล่า ลองดูก่อน เพราะว่าเราใส่สาม set. How you say set?
สูตร
หวานแล้วไม่ต้องการเกินนี้ ไม่ต้องการหวานเรียบร้อย อร่อยอร่อย
หวานพอดีเลย
เนี่ยทำหมดเทลงไป
เทให้เต็มหม้อเลย
เอามา Cat, can you give me the other set? เทลงไปลอดช่องนี่อร่อย
ทั้งหมด
อ่อน
ทั้งหมดแล้วรวมสามเซตเนาะ
ใช่ อันนี้สี่อันนี้ห้า ห้า อร่อยอร่อยนะครับ ลอดช่องนี่อร่อยที่สุดที่หนึ่งนะครับ
Hey, where's your
โอ้อร่อยจริงยัง mix แล้วก็กินแล้วไม่ต้องพูดมาก แล้วเข้าตู้เย็นเลย เอาเข้า refrigerator ให้มันเย็นดีๆเนาะพอดีห้ากล่อง
พอดีเต็มปากหม้อเพียบ
Okay, I'm gonna get. Give me.